สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกท่าน สบายดีทุกผู้ทุกคน สุบกสุบอดเด้อ พอๆ กันที่กับพี่น้องสองน้องพายุ พอๆ กันยามสายพี่น้องเอ้ย ตอนนี้แขกกันเริ่มเมือเบิดแหละ มีแต่ฝ่ายเจ้าบ่าวเพิ่นหากะมา
มาแม่
ตอนนี้แขกกำลังมา แขกอัน
ไปนั่งใช่ไหม
ทางฝ่ายชาย
<laughs>
มาจดบทบันทึก เนี่ย
ว่าเราได้หัวเลยเนาะ อะไร น้ำปลา ช้อนน้ำปลา
บ่ มันขวดน้อย
เออ นั่นแหละ ตัวหนึ่งเล่นบ่พอ
ตอนนี้ไปนั่งห่วยเราก็ลุกเลย
เว้านัวหัวม่วนบ่
แม่นแนวนี้แหละ
อันนี้นะมือปรุง ปรุงได้ตลอด
แซ่บบ่แซ่บ
เวลาเราเห็นแซ่บบ่แซ่บ
ดองน้องอัม
เอาลงตลาดขึ้นมาเลย โน่จ้า ลงอีกจ้า เอาลงอีกบ่ เออ มันน่ะ บ่แม่นครับ เอาลงกระได เอาลงแล้ว เอาลงแล้ว
ไปพักผ่อนอยู่มาที่ว่า
นั่นๆ เอามาพริก
กูอยู่ตลาด อย่าไปให้เอามาพริก
ยังจะไปขึ้นมาสไลเดอร์ ถ้าเมือพร้อมอายุ อายุก็สิเมือตอนค่ำพุ้น
เพื่อนมาเท่ามานั่นเด้อ
ชวนแม่เฒ่าเมือนำแน่เด้อ
ยืนมา
ใช่ตัวก้อนพักเลย
พักในหลังเจ้านะ ใส่ถุง เจ้าคือไปนั่งค่ะ พักมันหลายเลย เสียดายผัก เออ ไปนั่งค่ะ แต่อีกดอกหนึ่ง ไปลูก ไปหาน้ำมา
มา มุนมานั่งนำน้อง
พ่อเจ้ยเป็นหมอสื่อ น้องอัมเพิ่นก็ถือพาได้หลายเดือนเติบแล้วเด้ 3-4 เดือนแล้วบ่จัก
เฮ้ย ลงไปเอาขันเลย
ตัวเอาถุงยางใส่
ขันแน่นเตียงอันนั้น
ยางใส่ผัก
ใส่จานบ่ได้บ่ ใส่จานแล้วแพ็คเอา
เบิ่งอยู่ในโฟม บ่มี
นั่งนอก
มาจกเข่าพ่อ
บ่ไปบ่
ใส่จานก็ได้พักใส่จานน่ะ
นั่งน้ำพอบ่ มานั่งน้ำนุ่นบ่ ฮะ นั่งน้ำนุ่นบ่ เห็นบ่
มาแล้วนะ
ไปกันนะ
แม่นุ่น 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 ไปขุดอันไหนขี้หมิ่นในเฮือนมึงน่ะ
บอกมันเบิ่งอีนุ่นลงไปเบิ่งนอกนะอีนุ่นมันอยู่ไสปะพึ่งปะ ลงไปเบิ่งนอกไป
โอ้มันก็อยู่ตารางหั่นแหละ
ไปเบิ่งนอกไปยันมันลงห้องน้ำมาไป จกปืนจกไฟ พึ่ง มันไปเงินน่ะเด้อพึ่ง
มาส กำลังอ่านประวัติ
50 ล้าน 35 ล้าน
พ่อองุ่นน่ะเพิ่นเสียแล้ว แม่แต่แม่เพิ่นนั้นเพิ่น แม่เพิ่นน่ะเฒ่า เฒ่าแล้วมาบ่ได้อีกอย่างเพิ่น บ่สบายว่าซะจ้ะ เพิ่นบ่สบายแล้วเพิ่นมาบ่ได้ ผู้นี้น่ะเป็นอ้ายพ่อ งุ่น โยโยโย แล้วก็ ยันละลบขุบ
เมื่อแห้งแล้ว
บ่
แต่มาเนี่ยมัน ทางดีแล้ว
อะไรเราสิลงได้บ่นั่นนะ เราลงได้บ่แม่
นั่นก็ได้เธอว่าบ่อยากมามอบเป็นตัววัวกะ
หน้าตาก็บ่ต่างกันเนาะอันก็มีแต่เอื้อยน้องหั้นนะพ่อแม่ก็ แม่ก็ยังมียังอยู่หักเพิ่นสุขภาพเพิ่นบ่แข็งแรง พ่อเพิ่นก็เสียแล้วหั้นนะ ก็อยากเฮ็ดพอมาแล้ว เด้ดิ ทาขี้มิ้นบ่
เนี่ยมาแล้ว โอ้ย
เอามาแล้วนะคันบ่มี
เพิ่นก็ คอยคือว่าแหละเดี๋ยวหาพ่อกับแม่เราบ่เห็นหั่นนะ
เรียนกันดี คือผ้าขาว แกเอาไว้พูด
อืม <laughs> อ๋อ ลบลบหาลบลบ พ่อเจ้ยเป็นหมอสื่อ
นี่หมอสื่อนี่
โอ้ย <laughs> นั่นหายแล้ว สื่อคัก
เอาไปหมอสื่อ
เออ สื่อว่าสื่อดิสื่อแล้วก็สื่อไปเลยแล้วล่ะเชียว
สื่อเนี่ย
พ่อเจ้ยเป็นหมอสื่อ
ดอมมาหับได้ดอมมาดอมมานะมา มันหับได้ต้น บ่แล้ว
เป็นบ่
เงินคำก็มอบให้ผู้ใดต้อง
พ่อเจ้ยถือเซอร์ไพรส์
เจ้าจะนับเงินคำแรก
เออ
หมอดองเป็นให้หมอดองเป็นผู้กวดกา
<laughs>
หมอกวดอยู่ไหน
เอาเงินไหนจักเหรอวะ
ผมมาแล้ว นับเบิ่ง
มาแล้ว
ยกขึ้นไปบ่เจอเดี๋ยวไปผูก
เอามาหาได้เนาะได้มา
คำคูณ
ครับโอ้
คูณ
เจ้านับเบิ่งก็15 ล้านนั้น
มาโตให้นับให้คนบน
เอาให้หลายๆเด้อหมอสื่อ สื่อเป็นคนอะไรหมอสื่อนะ
คันแล้วนับ
นับบ่ครบแห่งไม้อีกได้
เออ
ไม้สองสื่อ
หมอสื่อเติมเด้อ
คือสิฮอดอยู่เบิ่งกัน ล้างหู
ต้องวันหนึ่งบ่
เอาได้
คล้องใส่คอ ไม่ใหญ่ว่าคล้องใส่คอ
บอกให้แม่มัน
15 ล้านบ่
เอาให้พ่ออีกมุนข้อให้เมียนะบัด
เออเออ
มาขายมันจะเอา
กำไรว่าซั่น
เราก็สิคล้องให้อยู่ท่านแหละของเมียเราเนาะ ไล่เมื่อถ้าแขกยังไม่อยากเมื่อย
นั่น โอ้ยเราก็บ่อยากเมื่อแล้ว
ม่วนได้ไอ้ท่าน
แขกขมวนเนาะ
โอ้ยอยู่แข้งขมวนที่ค่ายกลัว
คล้องให้
เจ้าบ่าวกำลังสิคล้องสอยเจ้าสาวได้ดินะ
เออ แม่เฒ่าห้ามอี
ให้ป้า
ใครนี้มันนี่หักมันสิ
เอามาคำคูณคำคูณ สั่งลูกปุ๊กขึ้นเด้อคำคูณคำคูณ อยู่ดีมีแฮง
เอา ลุงแม่ ให้หมอสื่อแน่
ข้าวบ่นอนแล้วป้า
เอาไปแล้ว
เอาข้าวในเฮ้ย
เอา
เอาข้าวใน
ไปโน่นแล้ว
อืม
เรียกแล้ว
เอาข้าวในไปแล้ว
นี่
มอบเขาเจ้าก่อน ให้ผู้เฒ่าเขาเจ้ามอบก่อน
ทั้งโคตรมันยากนะ มือชอบมาหาได้
ไว้ก็ยังบ่เพิ่น
จับพระพันนี่
เออ
ได้มา
เอ้า กำลังผูกแขน
เอาของเขาไป
เอามาใบหนึงว่าซั่น เอาไผฝันหายตลาด
เอาไว้ดิ เอา
เฮ็ดเด่นเฮ็ดเด่น
ได้เงินเรา
อบอุ่นพี่น้องเอ้ย บ่ใหญ่บ่น้อย พอดี อบอุ่นครอบครัวพี่น้องเอ้ย ฝ่ายนั่นฝ่ายนี้ โอเคพี่น้อง เฮาสิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแน่เด้อพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ช่องน้องพายุเด้อพี่น้องเด้อ